สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะขอพูดถึงละครใหม่ช่องสามเรื่องดาวคนละดวงค่ะ ซึ่งจะออกอากาศตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เอาเป็นว่าเรามาสปอยนักแสดงนำหลักกันนะคะว่าใครเล่นเป็นอะไรกันบ้างค่ะ เรื่องดาวคนละดวงนะคะ จากบทประพันธ์ของวิศวนาถค่ะ แล้วก็เป็นบทโทรทัศน์โดยฟีนิกซ์ค่ะ ผลิตโดยค่ายอาหลองกรุ๊ปค่ะ เรามาเริ่มจากพระเอกของเรื่องเลยแล้วกันค่ะ นั่นก็คือเกรทวรินทร์ค่ะ รับบทเป็นร้อยตำรวจเอกธนัท เป็นตำรวจฝีมือดี ซึ่งในอดีตนะคะ เขาเคยได้รับคำสั่งด่วนให้มาปฏิบัติการพิเศษช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ ซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันที่ต่างประเทศค่ะ ในขณะที่เขากำลังปะทะกับฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรงนะคะ และธนัทก็เอาตัวเองปกป้องเหยื่อค่ะ ทำให้เขาพลาดถูกยิงแล้วตกหน้าผาหายสาบสูญไปถึงสามปีด้วยกันค่ะ แต่แล้ววันเวลาผ่านไปนะคะ เขากลับมาอีกครั้ง แต่การปรากฏตัวในครั้งนี้ของเขาเนี่ยกลับมาในฐานะทีมปฏิบัติการพิเศษไอราวัณกับเป้าหมายที่ต้องกวาดล้างลิ้นมังกรเครือข่ายอาชญากรร้ายให้สิ้นซากค่ะ สำหรับนางเอกของเรื่องนะคะก็คือบูมสุภาพรค่ะ รับบทเป็นดอกเตอร์ชลันทรค่ะ เป็นสาวสวยนักจิตวิทยา ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของรัฐมนตรีดนุยศ เดิมทีนะคะเป็นแฟนกับพระเอกก็คือธนัทค่ะ แต่เธอเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยหายสาบสูญไปถึงสามปีแล้วนะคะทำให้เธอเสียใจมากที่ต้องสูญเสียคนรักไป เธอจมปลักอยู่กับอดีตมาถึงสามปีด้วยกันค่ะ แต่เธอก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีคอยรักษาแผลใจจากวสันต์ที่หลงรักเธอมาโดยตลอด เพื่อไม่ให้เธอเศร้าและจมปลักอยู่กับอดีตทำให้เธอนะคะยอมใจอ่อนและเห็นถึงความจริงใจที่มีให้ของวสันต์นะคะทำให้เธอตัดสินใจเริ่มต้นที่จะคบกับวสันต์ค่ะ ต่อมาค่ะ ป๊อบฐากูลค่ะ รับบทเป็นจ่าสิบตรีวสันต์ค่ะ เป็นตำรวจหน่วยงานจราจรค่ะ เป็นคนที่จริงจัง จริงใจ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ ก็คือเดิมทีเนี่ยวสันต์มีเป้าหมายแล้วก็ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ว่าอยากจะเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กองปราบปราม คาดหวังว่าจะมีดาวไว้บนบ่า เขามูมานะต่อยมวยแล้วก็หาทางดิ้นรนอยู่หลายปีกว่าจะสอบเป็นนายสิบตำรวจได้ และวสันต์นะคะ ก็ได้ย้ายมาสังกัดกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย และก็ฝึกร่วมกับธนัทจนสำเร็จ แต่ความฝันนะคะก็ต้องมาสลายลงเมื่อพ่อของเขาก็คือดาบแชล่มนะคะ ไปขอร้องให้พลตำรวจตรีฉลอง ซึ่งเป็นพ่อของธนัทเนี่ยให้ย้ายลูกชายมาอยู่ในฝ่ายจราจร เพราะความเป็นห่วงลูกไม่อยากจะให้อยู่ในสายงานที่เสี่ยงอันตราย เพราะว่าพ่อของวสันต์นะคะมีอดีตที่เจ็บปวดแล้วก็ฝังใจที่เขาต้องสูญเสียภรรยาไประหว่างปฏิบัติหน้าที่ค่ะทำให้แชล่มนะคะไม่ต้องการสูญเสียลูกชายไปอีก แต่การทำแบบนี้ของแชล่มนะคะ เป็นการดับฝันของวสันต์ค่ะทำให้เขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานจึงสร้างแต่ปัญหา จนเกือบจะถูกออกจากราชการมาก็หลายครั้งแล้วนะคะ หากแต่พ่อของธนัทเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนรักของพ่อของตนช่วยเอาไว้ค่ะ และต่อมาในภายหลังนะคะ เนื่องจากว่าวสันต์เนี่ยเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้ว และในขณะเดียวกันหน่วยงานไอราวัณของพระเอกเนี่ยมีหนอนบ่อนไส้ทำให้ธนัทนะคะทำเรื่องขอย้ายวสันต์มาอยู่หน่วยงานไอราวัณอย่างเต็มตัว สุดท้ายแล้วนะคะแชล่มก็ต้องทำใจยอมรับการตัดสินใจของวสันต์เพื่อความสุขของลูกค่ะ วสันต์นะคะหลงรักนางเอกก็คือชลันทรมาโดยตลอดนะคะ เขาตามดูแลแล้วก็จริงใจกับเธอมากค่ะ จนชลันทรนะคะ ใจอ่อนยอมคบหาด้วย ซึ่งก็กลับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ธนัทปรากฏตัวขึ้น หลังจากที่หายสาบสูญไปถึงสามปีค่ะ ก็เลยเกิดเรื่องราวรักสามเศร้านะคะ ระหว่างคนรักเก่ากลับมา ขณะที่กำลังจะเริ่มต้นกับคนรักใหม่ขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะมิวลักนาราค่ะ รับบทเป็นร้อยตำรวจโทหญิงสุพิกาหรือหมวดอีกาค่ะ เป็นตำรวจหญิงฝีมือดีค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายมวยด้วย ทำให้เธอเนี่ยค่ะออกจะห้าวๆนะคะ แต่ก็ทำงานอยู่ทีมเดียวกันกับธนัทก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ หมวดอีกานะคะ เปรียบเสมือนมือขวาของธนัทเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าผ่านการปฏิบัติการมาด้วยกันหลายครั้งแล้ว และก็เป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวของหน่วยไอราวัณค่ะ เพราะว่ามีแต่ผู้ชายค่ะ ทำให้ต่างเกรงใจแล้วก็พากันคิดว่าหมวดอีกาคงจะไม่มีวันชอบผู้ชายคนไหนนะคะ เพราะรู้ดีว่าเธอเคยจัดการผู้ชายที่มาวอแวกับเธอขั้นปางตายเลยทีเดียวค่ะ แต่ในทางตรงข้ามนะคะ เมื่อเธอได้ร่วมงานกันกับธนัทไปสักระยะหนึ่งเธอก็เริ่มหวั่นไหวนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เธอเคยตั้งแง่สบประมาทแล้วก็ไม่เคยคิดจะร่วมงานด้วยนั่นเองค่ะ คนต่อไปนะคะ เพชรฐกฤตค่ะ รับบทเป็นเจ้าสัวสุนัยค่ะ เป็นนักธุรกิจใหญ่นะคะ ภายนอกดูเป็นนักบุญนะคะ ใจดีดูดีนะคะ แต่เบื้องหลังเป็นอาชญากรค่ะ ที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีดำอันดับต้นๆของหน่วยไอราวัณ มีส่วนพัวพันกับคดีค้าอาวุธสงคราม และก็ยาเสพติดมากมายค่ะ ถือว่าเป็นมาเฟียระดับชาติลิ้นมังกร เป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลมหาศาลนะคะ ที่ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้าโดยตรง เพราะว่าเกรงกลัวบารมีของสุนัยนั่นเองค่ะ สุนัยนะคะก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ และก็คอยสั่งการให้กำจัดธนัทไปให้พ้นทางค่ะ ต่อมานะคะ แคร์ฉัตรฑริกาค่ะ รับบทเป็นหงค่ะ เป็นเลขาของสุนัยนะคะ คอยสืบหาข้อมูลต่างๆให้กับสุนัยค่ะ คนต่อไปค่ะ นายโย่งเชิญยิ้มค่ะ รับบทเป็นดาบแชล่มค่ะ ซึ่งก็เป็นพ่อของวสันต์นะคะ เป็นคนที่รักลูกแล้วก็เป็นห่วงลูกมากค่ะ ยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกค่ะ โดยการขอร้องให้นายนะคะ ช่วยย้ายวสันต์จากกองปราบมาอยู่ที่หน่วยงานจราจรค่ะ แต่นั่นกลับเป็นการทำร้ายจิตใจของวสันต์อย่างมากค่ะ สมมาตร ไพหิรัญค่ะรับบทเป็นพลตำรวจตรีฉลอง ซึ่งก็เป็นพ่อของธนัทก็คือพระเอก และก็เป็นเพื่อนกับดาบชะแลมนั่นก็คือพ่อของวสันต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะอธิวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยาค่ะรับบทเป็นดนุยศค่ะเป็นรัฐมนตรีค่ะซึ่งก็เป็นพ่อของชลานธรก็คือพ่อของนางเอกนั่นเองค่ะมีส่วนพัวพันกับขบวนการค้าอาวุธสงครามรายใหญ่และก็อาจจะเป็นนายใหญ่ของลิ้นมังกรที่หน่วยไอราวัณกำลังสืบและต้องการกวาดล้างค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ กัญจน์ ภักดีวิจิตรค่ะรับบทเป็นพันตำรวจเอกวิรุธเป็นหัวหน้าหน่วยไอราวัณค่ะเบื้องหน้านะคะทำตัวเป็นคนดีเป็นหัวหน้าหน่วยที่ทุกคนรักใคร่ค่ะส่วนเบื้องหลังนะคะก็คือหนอนบ่อนไส้ที่สุนัยส่งมาแฝงตัวในหน่วยไอราวัณค่ะที่คอยช่วยเหลือส่งข่าวให้ลิ้นมังกรทราบก่อนทุกครั้งที่พระเอกจะปฏิบัติการตามล่าพวกลิ้นมังกรจึงทำให้ภารกิจการปฏิบัติการของหน่วยพระเอกล้มเหลวทุกครั้งไปและในขณะเดียวกันนะคะก็คอยกำลังคิดที่จะจัดการกับทุกคนอย่างเงียบๆค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการสปอยบทบาทเด่นของนักแสดงหลักๆเบื้องต้น สิบ คนในละครเรื่องดาวคนละดวงค่ะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรืออะไรขาดตกบกพร่องไปอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะยังไงก็ติดตามชมกันแบบเต็มๆในละครเรื่องดาวคนละดวงที่จะออกอากาศทางช่องสามทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มยี่สิบ นะคะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ โอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ